สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญา คำสิงห์ รหัสนักศึกษา 651410081-8 นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการสอนตรวจร่างกายเด็ก
ก่อนที่เราจะลงมือตรวจนะคะ ควรล้างมือให้สะอาดก่อนค่ะ การตรวจทรวงอกนะคะ การตรวจทรวงอกนะคะ จะฟังอัตราการเต้นของหัวใจ และฟังเสียงว่าปอดมีลมเข้าออกนั้นปกติดีหรือไม่นะคะ พร้อมกับการสังเกตทรวงอกว่าเท่ากันหรือไม่ การฟังอัตราการเต้นของหัวใจ ตำแหน่งที่เหนือและใต้ nipple จะ warm steth ให้อุ่นก่อน และค่อยๆทาบ steth ที่จุดใต้ nipple ถ้าปกติจะได้ยินเสียงของ murmur และฟังว่ามีการรั่วของหัวใจหรือไม่ค่ะ การฟังเสียงปอดนะคะ ฟังว่าลมที่เข้าไปในปอดสม่ำเสมอหรือไม่ โดยการฟังที่ lower lobe ทั้งสองข้างนะคะ และก็ upper lobe ทั้งสองข้างเช่นกันค่ะ ว่าเสียงลมสะดวกดีหรือไม่ ไม่มีเสียงผิดปกติ ระหว่างฟังให้สังเกตหัวนมของทารก และ nipple areola ร่วมด้วยค่ะ การตรวจบริเวณท้องนะคะ
โดยจะแบ่งช่องท้องออกเป็น 4 ส่วนนะคะ ด้านบน 2 ส่วน ด้านล่าง 2 ส่วนค่ะ
จากนั้นเราจะกดบริเวณด้านล่างของช่องท้อง ไล่ขึ้นไปจนถึง rib ที่ 11 โดยบริเวณนี้จะเจอตับนะคะ ฝั่งซ้ายจะทำเหมือนฝั่งขวานะคะ โดยกดบริเวณด้านล่างของช่องท้อง ไล่ขึ้นไปจนถึง rib ที่ 12 นะคะ บริเวณนี้จะเจอม้ามค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูบริเวณกระเพาะปัสสาวะค่ะ ว่ามีอาการบวมนูนหรือไม่ ถ้ากระเพาะปัสสาวะไม่มีอาการบวมนูนก็ถือว่าปกติค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูบริเวณสะดือค่ะ ว่ามีอาการบวมนูนหรือไม่ โดยบริเวณสะดือจะมีหลอดเลือดสองเส้นนะคะ vein หนึ่งเส้น artery สองเส้น การตรวจบริเวณใบหน้า เราจะดูบริเวณใบหน้าว่า ตา คิ้ว จมูก ปาก สมมาตรกันหรือเปล่านะคะ การตรวจศีรษะนะคะ โดยเราจะตรวจบริเวณ anterior fontanelle และ posterior fontanelle นะคะ โดยเราจะตรวจบริเวณ anterior fontanelle ก่อน โดยจะตรวจบริเวณ frontal bone นะคะ โดยเราจะใช้วิธีการคลำ เราคลำไปเรื่อยๆ จะพบร่อง anterior suture นะคะ ต่อมานะคะเราจะคลำบริเวณ posterior fontanelle ค่ะ ตำแหน่ง occipital lobe นะคะ โดยบริเวณนี้จะปิดช่วง 1-2 เดือนในขณะที่คลำไม่มีก้อนนูนบนศีรษะกะโหลกศีรษะ
ไม่เหลื่อมซ้อนกัน เส้นรอบศีรษะสมมาตร ศีรษะกลมค่ะ
การตรวจหูนะคะ จะสังเกตลักษณะทั่วไปของใบหู การติดกันของใบหู การม้วนของใบหูนะคะ ว่ามีความแข็งแรงดีหรือไม่ ภายในหูอาจตรวจดู โดยใช้เครื่องมือส่องดูเพื่อดู tympanic membrane ว่ามีปัญหาหรือไม่นะคะ จากนั้นจะสังเกตข้างคอของทารก โดยปกติคอของทารกจะสั้นมาก ซอกคออาจมีตุ่มหนองอยู่ และให้สังเกตดูด้านข้างลำคอบริเวณ sternocleidomastoid นะคะ การตรวจผิวหนังนะคะ ลักษณะของผิวหนังทั่วไปต้องเป็นสีชมพูให้สังเกตว่าซีดหรือมีผิวเหลืองหรือไม่ โดยการสังเกตด้วยตาเปล่า ผิวหนังมีความยืดหยุ่นหรือไม่ มีรอยแตกผิวลอกหรือไม่ การตรวจอวัยวะเพศ เด็กผู้หญิงจะตรวจดูการเจริญของ labia majora ว่าเจริญครบสมบูรณ์ดีหรือไม่นะคะ การตรวจการเคลื่อนไหวของแขนขาและเท้า ดูว่าแขนและขาสัมพันธ์กันดีหรือไม่ พร้อมทั้งสังเกตเท้าของทารกและการเคลื่อนไหว สังเกตกระดูกไปด้วยว่ามีความผิดปกติหรือไม่ จากนั้นดูว่าเท้าติดกันหรือไม่ค่ะ การสังเกตท่านอนทารกจะสามารถนอนหดแขนได้ จะทดสอบโดยการหดตัวของสะโพกนะคะ โดยใช้หัวแม่มือกดตรงบริเวณ lesser trochanter เสร็จแล้วจับขาของทารก ตั้งฉากขึ้น 90 องศานะคะ โดยเรียกว่า abduction นะคะ การตรวจระบบประสาทนะคะ Kinetic reflex โดยอุ้มเด็กขึ้น 45 องศานะคะ จากนั้นปล่อยตัวทารกพร้อมกับมือเรา Righting reflex การทดสอบจะใช้นิ้วเขี่ยที่มุมปาก ด้านใดด้านหนึ่งของทารก ถ้าตื่นเด็กจะหันตาม Babinski การทดสอบจะใช้นิ้วเขียนเป็นรูปตัว J ที่เท้าเด็กดูรีเฟล็กซ์ว่ามีการตอบสนองหรือไม่ Stepping การทดสอบจะพยุงเพื่อดูการก้าวขาและการยืนของทารกนะคะ